เออ ย้ำไปที่หน้า Let's go let's go let's go let's go กล่องนี้ของเรากล่องนี้ของเราสายสิญจน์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  สายสิญจน์ สายสิญจน์สายสิญจน์สายสิญจน์ โอ้โหยันมีแต่คนไม่อยากได้สายสิญจน์ผมเนี่ยอยากได้ที่สุดเลย ไม่เพื่อนติ๊กว่าผีอยู่ข้างบนวะ ติ๊กผิดหรือเปล่า ยันอีกอะ จะไปยันหน้านายแต่จะผีนะผีอะไร เดี๋ยวคนจีนเต็มไปหมดเลย น้ำมนต์น้ำมนต์ เอ้ยขอสายสิญจน์หน่อยดิ ไม่ให้เลยเหรอใจร้ายว่ะ ผมไปเปิดกล่องกัน ไม่มีสายสิญจน์ให้เล่นมันเป็นอะไรที่เศร้าใจเหลือเกิน ตัวนี้มีทูบด้วยแล้วเพื่อนไม่ปักวะ โดนไล่เหรอ โอเค เราวิ่งใส่ทูบ นานสุดก็คือไอ้ใส่ทูบนั่นแหละ ว้าวไปละจ้า โอ้ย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  อ๋อเพื่อนใช้ไปแล้ว เสสายสิญจน์ความเร็วสูง โอ้ย อ้าย ตาย อ่าเพื่อนบัง โอ้โหตีดิโก้ยังรอด ผมวิ่งได้นานมากเลยอะ ถ่ายไกลไปหน่อยนะเพื่อน สวย คนละฟากฝั่งกับเจ้าผีเลยนะ เราโดนผีย้ำแน่ๆเลย ความเป็นไปได้สูง แต่เรามีของดี ปล่อยให้โดนย้ำง่ายๆหรอก ของจริงมันเนี่ยของจริงมันต่ออย่างนี้เว้ยเบล ชีวิตแรกผมให้ไปก่อน ช่าเจอแต่น้ำมนต์ ของดีมีกูต้าคาเนทีนอยู่ไหน สวยไป โอ้ย perfect perfect check โอ้ยสุดสุดทางเดินอีกอีกสักอัน เออ โซนนี้อยากเข้ามาต้องเสียโล่กันก่อน เสียสินเสียสินเสียสินเออ เฮ้ยเห็นได้ไงวะ เอ้ยโอ้โหมันยังจะตีโดนอีกไอเวน หลงหลงไม่ดิหลงไม่ดิ อ๋อ หลงไม่จริงนี่หว่า
ทีมลงไปก่อน
โอเคอะไรเพื่อน เอาอีกทีเดียวล่วงแล้วอีกทีเดียวล่วงแล้ว ขอย่าหน่อย ขอย่าหน่อยจ้า <laughs> Nice เบลอยู่ไหนวะ เพื่อนชุบแล้ว นวดเลยปะล่ะสองแท่นแล้วนวดเลยปะล่ะ ผมเปิดแท่นที่สี่ฮะ อ่า ไฟ เบลไฟ ไฟโตเบลคุงไฟโต รอดให้ได้นะมึง นวดนวดมันด้วยไปเข้าไป ปลาคำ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 เออปลาคำสามโอ้เจอหน้าเบลตายบอกเลย เออ ย้ำไปที่หน้า Triple attack ตาย โกงจัดเลยอะโกงจัดเลย หน้าสั่นเบล ผมบอกได้แค่ว่าเบลหน้าสั่นนะเจอช็อตเนี้ย เฮ้ย โจมตีครั้งสุดท้ายทำคะแนนสูงสุด damage เยอะสุด แย่ <laughs>